ขาเห็นกันไหมคะ นี่อายายได้แล้วค่ะ คุณยาย นิ่มๆยังอุ่นๆอยู่นะคะ เออฉันอุ่นใส่
โอ้โหร้อน
ไม่ไม่ร้อนอุ่นๆนิดเดียว ใส่ซึ้งนึ่งค่ะ เอายีแตนกินด้วยเอายีแตนกินด้วยนะคะ เนี่ยตัวแป้งนิ่มๆเนาะ
อืม
นิ่มอร่อยมากเลยอ่ะอืม
อืม
นี่อืม ค่ะ โอ้โห นี่ นะคะยีแตนก็กำลังกินค่ะทุกคนให้ยีแตนกินด้วยนะคะ อืม อร่อยไหมคะคุณยาย
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมนะคะ อืมขนมเทียนนะคะ จากกำแพงเพชรค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยยาย นี่ค่ะ ยายแตนก็ได้กินนะคะ ทุกคนสองคนพี่น้องกินขนมเทียนกันค่ะ ขนมเทียนแก้วค่ะ ทุกคนค่ะ ใสๆเลยนะคะโอ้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  อืมนี่ค่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอืมยายก็บอกอร่อยนะคะ นิ่มดีไหมเอาอีกอันไหม
หืม
เอาอีกไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมเออพออิ่มใช่ไหมโอเค
พออิ่ม
อืม อืมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะนี่ค่ะ
ยกอร่อยดิ
อร่อยใช่ไหมโอเค
อร่อย
แตนกินอีกแก้วโอ้ กินให้หมดเลยนะ ขอบคุณนะคะ FC จากกำแพงเพชรนะคะ ที่ส่งขนมเทียนแก้วอร่อยอร่อยมาให้กินกันนะคะ ยายกินแล้วค่ะ ยายก็บอกอร่อยนะคะ ทุกคนนี้นะคะ แกะดูนะคะ นี่ค่ะ ส่งมาให้เยอะเลย นี่ค่ะ ทุกคน นี่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นนี่เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะขนมเทียนแก้วเนื้อจะใสๆอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ใสๆน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ใสๆนมสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ อือหือ อืม อืม อือหือ ตัวแป้งเหนียวนุ่มนะคะ นิ่ม ไม่แข็งนะคะทุกคนโอ้ยไส้ก็ อร่อย อืม อือหือละมุนมากเลย อือหือ ไม่เคยกินขนมเทียนอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนนะครับทุกคน นี่ค่ะ เนาะโดยเฉพาะตัวแป้งที่เป็นแบบ แบบนี้เนาะเออ ไม่รู้เขาใช้ใช้แป้งอะไรทำนะอย่างเงี้ยเนาะ แถวบ้านก็ไม่เคยทำสักทีเนาะขนมเทียนแก้วเนี่ยเนาะ อืมทุกคน อืม อืม ไส้ก็เยอะ ไม่รู้ว่าคนคนที่ส่งมาชื่ออะไรไม่ได้ถามนะไม่รู้ <laughs> ลืม เขาทำขายเนาะอืม ไม่รู้ชื่ออะไรหรอกอยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะอืม อืม ค่ะทุกคน โอ้โหฉันกินสามอันรวดเลยนะครับ ยายก็กินไปแล้วยายแตนก็กินไปแล้วว่ะ นี่ค่ะ อืมอืมอืม นิ่มๆอย่างนี้เลยอืม นิ่มๆอย่างนี้เลย